ก็เช่นเคยครับผมสุดใจส่งทั่วไทยนะครับจะพาพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแตงโม มาคุยกับเจ้าของสวนแตงโมว่าเขาปลูกแตงโมเที่ยวเนี้ย เขาลงทุนเท่าไหร่แล้วได้เท่าไหร่ครับผมสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรแนะนำชื่อหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมสมพงษ์เจ้าเดิมครับ
ครับผม
วันนี้ก็ทำแตงโมอยู่หนองมะแดงบ้านบึงชลบุรีเหมือนเดิมครับ
ครับ
ก็ชุดนี้ก็ปลูกไป ห้าไร่ครับ
ครับผม
ห้าไร่ชุดนี้มันก็หน้าฝนก็ไม่ใช้ทุนอะไรมากมายครับ ก็หมดไปประมาณสองหมื่น
ห้าไร่คือลงทุนสองหมื่น
ครับปุ๋ยก็ประมาณสองสอบ
อ๋อ
แล้วก็แต่ผมมาเน้นยาตรงฝาแดงครับฝาแดงกับฝาขาว
ครับผม
ผมฉีดฝาแดงเริ่มต้นใหม่ๆก็สิบวันถึงสิบห้าวันก็ฉีดฝาแดงกับอะมิโน
ครับ
สร้างดินแล้วก็สร้างสภาพดินให้เลี้ยงยอดดี
ครับผม
ให้ยอดเดินดี พอออกลูกออกผลมาลูกประมาณเท่าไข่เท่ากับขวดเหล้าขวดเบียร์เนี่ยผมก็ใส่ฝาขาวเข้าไปครับ
ครับ อ๋อก็คือฟิกฟ้าขาว
ครับฝาขาวก็บวกอะมิโน ก็ทำให้ขยายลูกแล้วก็สร้างเนื้อได้ดีครับหวานดูครับนี่ลูกชุดนี้ดีนะครับดูครับ
โอ้โห ลองเคาะนะครับเคาะความแน่นโอ้โหเสียง
ครับลอง สุดยอดเลยครับลูกนี้ชุดนี้มีเจ็ดแปดโลนะครับ
อันนี้ลูกนี่ชุลูกหนึ่งประมาณเจ็ดแปดโล
ครับผมเจ็ดแปดโลครับชุดนี้ถือว่าโอเคครับ
โอ้โหแล้วความแน่นมันเป๊ะเลยครับไม่โป๊ะเลยนะครับเป๊ะแน่นตึก
ครับชุดนี้ผ่านครับ
ครับแล้วเห็นว่าเอ่อเที่ยวนี้น้ำท่วมเลยใช่ไหม
ชุดนี้ตอนที่ว่าออกใหม่ๆน้ำมันก็มาแรงแล้วผมก็พอน้ำหยุดผมก็ใส่ฝาแดงเข้าไป ปกติผมจะใส่สี่ฝาน้ำสองลิตรทีนี้มันฝนมันชุกมากไป รากมันไม่เดินผมก็เลยใส่ฝาแดงเข้าไปหกฝาต่อน้ำสองลิตรแล้วก็บวกอะมิโนเข้าไปครึ่งซอง
ครับ ครับ
พอฝนหยุดอัดฝาแดงเข้าไปแล้วก็พอมันติดลูกประมาณลูกเท่าขวดเบียร์เท่าไข่ผมก็ใส่ฝาขาวเข้าไปกับอะมิโนเข้าไปก็ แต่ตอนนี้ก็ราคาก็เริ่มขยับตัวขึ้นแล้วครับอยู่เก้าบาทสิบบาทในสวนแล้วครับ
โอ้โห โอ้โหนี่นะครับลงทุน
นะครับพี่น้องครับอันนี้ไม่ได้โม้นะครับของจริงเลยครับเนี่ย
ห้าไร่ โอ้โห
ของจริงเลยครับในสวนเนี่ย
ห้าห้าไร่นี่ลงทุนสองหมื่นกว่าบาท
ครับผม
แล้วเก็บได้สิบกว่าตัน
ครับผม
โอ้โหสิบกว่าตันนี่เก็บหมดไร่เลยไหมหรือว่า
นี่ ครับผมตัวนี้ยังไม่หมดครับตัวนี้เก็บอ่าคิมสันลงมาก่อนยังเหลืออัพอัพอีกประมาณสี่ห้าเที่ยวถึงหกเที่ยวครับ
โอ้คิมสันอีปั๊บอีก ครับโอ้โหสุดยอดไหมครับพี่น้องเกษตรกรครับโอ้โหและอยากให้จะให้เฮียสมพงษ์นะครับฝากความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแตงโมว่ามันช่วยลดต้นทุนยังไงแล้วใส่ปุ๋ยอะไรบ้าง
ตอนนี้ได้ก็ผลผลิตออกมาได้ดีครับ ครับผมพี่น้องเกษตรกรครับพี่น้องเกษตรกรนะครับถ้าปลูกแตงโมหรือว่าถั่วแตงกวาผักยาวถั่วผักยาวแตงกวาพวกเป็นพืชผักผลไม้อ่า ประเภทสั้นน่ะเหมือนว่าสองเดือนกว่าได้ผลผลิตเลยเนี่ยพี่น้องใส่เลยครับฝาแดงกับอะมิโน แล้วก็พวกถั่วพวกแตงกวาใส่ฝาขาวกับอะมิโนครับจะทำให้ ถั่วลูกใหญ่ลูกสวยแล้วก็สร้างน้ำหนักดี เฉพาะผมเองเนี่ยผมทิ้งไม่ได้เลยครับฝาแดงกับฝาขาวจากคนที่ล้มละลายมาสุดท้ายผมมาตายเพราะโสมแดงครับพี่น้องเกษตรกรผมเป็นคนเชื่อคนยากแต่ผมก็ต้องดูกับโสมแดงตลอดเพราะว่าเขาทำให้ครอบครัวขึ้นมาดีตลอดครับตั้งแต่รู้จักโสมแดงมาตอนนี้ครอบครัวดีเตรียมร้อยเลยครับ พี่น้องเกษตรกรครับวันนี้ผมไม่ได้โม้นะครับ ยืนยันจากผมสมพงษ์ครับถั่วผมมีแตงกวาผมมีแตงไทยผมมีผมฉีดแต่โสมแดงอย่างเดียวเลยครับ ก็ใส่ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายธรรมดาครับ ก็อันนั้นก็ไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่าผมเน้นฝาแดงกับฝาขาวและเมื่อพี่น้องฉีด โสมแดงครับ ฝาขาวฝาแดงบวกกันเนี่ยรับรองว่าพี่น้องได้ผลเต็มร้อยเลยครับ
ครับผมชัดเจนครับ
อันนี้ยืนยันจากผมครับ
ครับชัดเจนไหมครับพี่น้องเกษตรกรครับจะรอช้าอะไรอยู่ครับอันนี้แหละครับคือคำยืนยันจากเฮียสมพงษ์จากเป็นคนล้มละลายแต่ตอนนี้มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับเพราะโสมแดงนะครับก็ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณนะครับข้อมูลดีๆจากเฮียสมพงษ์และต้องขอขอบคุณบริษัทพอเลน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิตโสมแดงอาหารชูกำลังผู้ชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์มาช่วยให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนและลืมปากอ้าปากตัวจริงครับใครรู้จักเล่าคนนั้นโชคดีโสมแดงรู้จักไม่รู้จนเออ yes เยี่ยม
ครับผมมั่นใจเลยครับโสมแดงเต็มร้อยครับ